ดีฮะวันนี้จบไปแล้วสำหรับโตเกียวมิวสิค Live Streaming อี พี ที่ ยี่สิบ ผ่านไปแล้วครับพี่น้องยี่สิบเอ็ดเปิดขายแล้วเด้อมือนี้ขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคขอบคุณพี่น้องทางบ้านทั่วโลกที่ซื้อบัตรจองตั๋วห้องมือนี้หมื่นกว่าใบซาบซึ้งสุดดวงใจครับพี่น้อง และขอบคุณอาให้น้องสแตมมาให้ลูก
บ้านฮักนะคะ กำลังใจจากด้อมบิ๊กฮักนะคะ สองหมื่น บาท แล้วก็บัตรฟรี หนึ่งร้อยสิบ ใบ
ครับ
จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ่าแล้วใครอีกฮะ
แล้วก็บ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็พี่นัทนัทเกาหลี แล้วก็แม่ฮักอเมริกาค่ะ
แล้วก็ใครนะน้องเบนซ์
พี่แมงนา
พี่แมงนาขอบคุณพี่แมงนาด้วยและขอบคุณ
แมงนาใช่ครับ
แอดมินแมงนาที่คอย support โตเกียวมิวสิกแม่อ้อแม่อ้อนะครับผมที่เป็นหัวเรี่ยวหัวเรือของเรา นำ เอฟ ซี มาให้กำลังใจพี่บานฟินแลนด์ขอบพระคุณครับผมขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ พ่อๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณกำลังใจตาหวานจากพี่เอิงนะคะ แล้วก็พี่ๆ แม่ๆ ในด้อม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆ อีกคลิปหนึ่งสำหรับ อ่าคอนเสิร์ต อี พี ยี่สิบ ของศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคซึ่งนำทีมโดยบอสบิ๊กนะคะ ซี อี โอ แห่งค่ายโตเกียวมิวสิคจบลงไปแล้วสำหรับ อี พี ยี่สิบ มาลัยล้นคอกันทุกคนนะคะ ปังๆทุกคนก็สำหรับแอดก็ยินดีกับศิลปินทุกคนในค่ายนะคะ ที่มีมาลัยล้นคอกันทุกคนสุดยอดเลยนะคะ ปังทุกคนนะคะ ค่ายนี้ อ่าก็ดีเนาะได้มาลัยทุกคนเลยหลังจากจบไปแล้วกับการแสดงคอนเสิร์ตกลุ่มปิด อี พี ที่ยี่สิบ ถือว่าสุดยอดนะคะ ดีต่อใจได้มาลัยปังทุกคนเป็นบรรยากาศที่ อ่า ดีมากๆนะคะ ก็ดีต่อใจไม่ว่าจะเป็น คนให้รวมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับก็ยินดีกับทุกคนในศิลปินนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะคะ ว่าทุกคน อ่าบุคลากรในค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ มีความสุขแค่ไหนกับมาลัยครั้งนี้นะคะ เป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของ อี พี ยี่สิบ คอนเสิร์ตกลุ่มปิดนะคะ เห็นแล้วก็สะออนมาลัยบ้านโตเกียวมิวสิก ดีใจด้วยกับน้องๆทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ในบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง อี พี ต่อไปเกาะสมุยนะคะ พวกเราจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณ จากมาแม่แนนนะครับ แม่น้องฟิล์มแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักเต้าวิทย์นะครับ พี่วัน พี่เจนนี่ พี่พัชรีแล้วก็พี่ธัญญานะครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ทั้งในในออนไลน์แล้วก็หน้าหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถนะคะขึ้นเสาเอกเสาโทนะคะ เป็นช่อดอกไม้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลนะคะ ขอบคุณมาลัยจาก
ศิลปินมีประชุมต่อนะครับ ประชุมตรงหน้าเวทีต่อ นั่งบนเวทีต่อเลยนะครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านพี่ตีวิทย์นะคะ เป็นพี่เจนนี่ พี่ธัญญา พี่พัชรี พี่วันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ จุ๊บๆ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ จบไปแล้วนะคะ อี พี ยี่สิบ นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มาลัยนะคะ จากบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโฟนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ มาลัยจากแม่ๆทางเพจ แล้วก็ เอฟ ซี เต้าแคะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
ครับผม ครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับผมก่อนก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณ
ครับผม
มาลัยนะครับ ผมสมทบทุนนะครับสื่อไมโครโฟนนะครับอาวุธประจำประจำกายนักร้องนะครับ
แมนครับผม
ผมขอบคุณมากๆนะครับ
แมน
ขอบคุณบ้านฮักมาหมีฮักเบบีขอบคุณมัมฝนขอบคุณแม่ทองนะครับ ผมจากอุดรขอบคุณเอ่อบ้านฮักมาหมีฮักเบบีขอบคุณมัมอ้ำด้วยนะครับ ผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ชอปเปอร์นะครับผมแล้วขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ ผมก็จะทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิม จะทำให้ดียิ่งขึ้นไปแล้วก็จะไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังแน่นอนครับ ผมขอบคุณนะครับ
ครับผมสำหรับอาร์ตขอขอบคุณนะครับผมแม่แม่บ้านฮักที่ไม่เคยทอดทิ้งไปไหนนะครับ แล้วก็รักมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะครับผมขอบคุณแรงกำลัง
แม่นครับผม
support นะครับแล้วก็นี่เลยเป็นความน่ารักของแม่ๆนะครับผมซอยกันสมทบทุนมาคือไม่ว่าเป็นบอกว่าเป็นนักร้องไม่มีไมค์ไม่ได้
แม่น อ่าตรงนี้
ครับผม ขอบคุณพวงมาลัยจากบ้านฮักจาก เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามนะครับผมขอบคุณจากน้องโอนขอบคุณจากแม่บ้านฮักเต้าหยีนะครับหรือเต้าเบบีก็ดีนะครับผมแล้วก็เป็นโปสเตอร์รักนักใจนะครับขอบคุณพี่หวานเมื่อกี้หน้าเวทีด้วยนะครับผมเมื่อกี้ให้มาเสื้อไผ่อาจจะ
ครับ สุดยอดประมาณ
ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับผมขอบคุณหลายๆสุดท้ายนี้แล้วก็ขอบคุณแม่แม่บ้านฮัก
ครับผม
เอฟ ซี ทุกคนกับติดตามพวกเราสองคนนะครับผมฝากติดตามรักน้อยๆแต่รักนานๆครับ
รักนะครับ
สวัสดีครับน้องวิทย์แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจากด้อมบ้านฮักเต้าวิทย์นะครับแล้วก็ทุกๆด้อมนะครับของแดนเซอร์แล้วก็ทุกคนเลยนะครับทั้งด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านรับชมสดผ่านทางออนไลน์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โบ้ด้วยครับที่มาให้กำลังใจวิทย์หน้าเวทีนะครับแล้วก็นี่ แม่แม่เซอร์ไพรส์พี่อีกแล้วนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ support สนับสนุนอาหารให้กับทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกจริงๆก็ไม่ได้มีแค่โตเกียวมิวสิกหรอกให้ทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับทุกคนก็ได้ทานนะครับผมขอบคุณอ่ามากจริงๆขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็อ่า พูดยังไงดีก็ฝากเป็นกำลังใจให้วิทย์แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับคือวิทย์ไม่สามารถไล่ได้หมดเลยคือทุกคนแบบ อ่า ประมาณนั้นครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมบอลแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ขอขอบคุณบ้านฮักตะหวานนะครับผมขอบคุณน้องธัญญานะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่แอนนานะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่พี่แม่แม่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่ทั้งหน้าเวทีแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของบอลเองหรือว่าพี่พี่แดนเซอร์คนอื่นแล้วก็พี่พี่ศิลปินนะครับผมแล้วก็พี่พี่ทีมงานนะครับผมทุกฝ่ายเลยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันมานะครับผม บอลก็จะเต็มที่กับงานตรงนี้ต่อไปนะครับผมถึงจะไม่ค่อยได้ไปคอนเสิร์ตด้วยแต่ก็จะมาทุกปิดนะครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมเพื่อบริษัทนะครับผมจะไม่หยุดอยู่กับที่นะครับผมรอติดตามผลงานของบอลได้เลยครับ
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับกีตาร์เองก็เออ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆครับทุกๆคนในทุกๆ อี พี คือสิ่งที่ทุกคนให้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ กีตาร์รู้สึก ตื้นตันทุกครั้งครับที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะครับ แล้วก็ กีตาร์เองคงทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนั่นคือการที่ ทำหน้าที่ของการดูแลนักแสดงแล้วก็นักเต้นของโตเกียวมิวสิกให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปและให้ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านจากบ้านฮักทุกๆท่านจากบ้านฮักศิลปินบ้านฮักแดนเซอร์แต่แต่ละแต่แต่ละคนนะครับที่คอยสนับสนุนกันและกันมาโดยตลอดกีตาร์ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณโตเกียวมิวสิกครับขอบคุณบอสขอบคุณทุกๆคนที่มีโอกาสได้มาเจอกันวันนี้นะครับกีตาร์ขอขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกนะครับผม วันนี้ครับผมมาขอบคุณนะครับผมมาลัยนะครับผมจากบ้านเต้าตัวตึงอีกแล้วครับผมเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้นะครับผมใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าหน้าผมอีก แล้วก็เนี่ย ได้นี้ด้วยครับทุกคนได้ปิดตารุ่นหนึ่งนะครับผมรุ่นเมตตามหานิยมนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะนะนั่นแหละครับผมอะเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งด้วยอะไรอย่างนี้ อืม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังเห็นแบบว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้ สู้ ที่อดทนที่พยายามที่ คอยแสดงคอยนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากทางเงินหรือว่าทางกำลังใจน้องฟิล์มก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมและก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่ support และขอบคุณที่รักครับผมบ๊ายบาย
โอ้ผมมีมือสวัสดี สวัสดีครับ ยังไงก็ขอบพระคุณด้อมก้องวายุด้วยนะครับ ผมไม่ว่าอยากเขามาไกลไหน
ไกลอยู่เล่นไว้
บอกไกลอยู่บอก
เสียงคอย
ยังไงก็ขอบพระคุณ ด้อมก้องวายุด้วยนะครับ ผมด้อมกำลังใจนะครับ ผมขอบพระคุณที่ยัง รักยังเอ็นดูยัง support ก้องคนนี้อยู่นะครับ ผมขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะครับ ผมพี่ๆทุกคนในบ้านด้วยนะครับ ผม ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆที่ ที่ช่วยออก ให้น้องคุณคุณนะครับ ผมที่เอ็นดูน้องด้วยนะครับ ผมยังไงก็ขอบพระคุณด้วยนะครับ ผมมีพี่ ที่ ใจดีจากโคราชนะครับ ผมนะครับ ผมไม่เอ่ยนามนะครับ ผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณบอสบิ๊กขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับจากบ้านฮักครูชินจังนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยแล้วก็ขอบพระคุณมัมธัญญานะครับมอบให้กำลังใจครูชินจังขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับแม็กซ์สลันโตเกียวมิวสิกนะครับก็ก็เลยขอขอบคุณแม่แม่แฟนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณบันฮักเตาล้อยิ้มนะครับบันฮักเตาแกมสลันนะครับแล้วก็มาแลนาวิธีเนาะจากอ่ามัมธัญญาแล้วก็จากทุกๆท่านเนาะที่เอ็นดูแล้วก็ฮักผมในมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาลัยน้ำใจแล้วก็หวังว่ามื้อนี้ทุกคนสิมีความสุขกับสนุกสนานไปกับ อี พี ยี่สิบเนาะปัทมาวรินทร์กับค่ายโตเกียวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเขานะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องซี่กันโตเกียวมิวสิกค่ะมื้อนี้ที่มาเบิ่งมามีของไผ่บางนะคะ มื้อนี้ก็มีของแม่ออมเกาหลีนะคะช่อดอกไม้แล้วก็ของ แม่แพ้เกาหลีค่ะแล้วก็บ้านฮักน้องซี่แก้มบ้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ช่อเอ้ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังมาลัย
มาลัย
จากบ้านฮักโคราชค่ะ แล้วก็มี มาลัยบ้านฮักน้องซี่แก้มแม่ออมเด้อครับเด้อแล้วก็มี
โอ้ยร้านนั่งหัก
แล้วก็มี
บ้านฮัก
มาลัยจากบ้านฮักน้องซี่แก้มอีกแล้วครับร่วมนำเบิร์ดหนึ่งบาทค่ะเพราะว่าขึ้นในเพิ่นเบิร์ด ขอบคุณค่ะ แม่
สวัสดีครับน้องโยรีขอบคุณนะครับผมมาลัยจากบ้านฮักน้องโยรีกับบ้านฮักแพงน้องโยรีด้วยครับแล้วก็ ช่อดอกไม้น้อยครับผมขอบคุณ มาลัยนะครับผมจากพี่สาวครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
โอ้ยเมื่อย โอ้ยเมื่อยครับพี่น้องเอ้ยล่องมูลจากโคราชฮอดอุบลราชธานีนะครับสำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณเรือ
ไหน
ใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากเพลงล่องมูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ได้เกือบสิล้านอยู่แล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า